เยอะไหม เยอะไหม
เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้มันดีดกันแล้ว ไปนั่งเรือกันเถอะ
อ่าไป
นั่งเรือแจว
โอเคมาแล้วมาแล้ว
คนละยี่สิบห้าบาทเองอ่ะ ค่ะ
ลงเลยครับ ไปเดินเลยครับ
ไอ้ยา โอ้โหข้างในโอเคเลยเนาะ
อันนี้คือเรือแจวแบบโบราณตัวเองนั่งนั่งถ่วงให้มันสมดุลนิดนึง อ๋อเหรอคะ
อายุเท่าไหร่นั่นเรือ
รวมสองร้อยปีแน่
โอ้โห
เรือของวัดนะเรือวัดครับ
เรือวัดเก่ามาก
อ๋อเรือวัด
อายุพอๆกับตอนสร้างวัดเลย
อืม
อันนี้เป็นเรือขุดหรือเรือต่อลูก เรือขุดด้วย
ไม่ไม่มีได้เข้าไม้เลย
บรรยากาศดีมากเลยครับล่องเรือทั้งลำมีเราสองคนคนละยี่สิบห้าบาทนะครับ
สองคนก็ไปค่ะ ไม่ต้องรอเต็มลำ
ไปเลยครับมันระยะมันใกล้นะ
อืม
ระยะมันใกล้ครับ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับลุงกำลังพามาเที่ยวนะครับพามาไหว้ อ๋อ
เอ๊ะสารนี้ที่เขาก่อนออกข่าวหรือเปล่าไม่รู้
นี่ครับศาลเจ้าแม่ทับทิม อืม ริมแม่น้ำท่าจีน อ๋อถึงว่ามีจระเข้อยู่ นี่ครับ ลุงบอกว่าดงเนี่ยครับ
ต้มสุกพอดี
มีจระเข้มาทุกปี <laughs> โอ้ ตับกว้าง <laughs> นี่ครับ
ในในเฟือยตรงนั้นไม้ร่วงยาวๆเนี่ยอยากไปเห็นนะพี่
เหรอ อ๋อ
ดินพังร่วงเฉยๆแล้ว
อืม
อ๋อขนาดนั้นเชียว
นี่ครับระดับน้ำที่เคยท่วมมาปีที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้เมื่อสองวันเนี่ย
ใช่
ทำไปกินไปกันนะ
อืม